อา สวัสดีครับทุกคนนะครับ อ่า วันนี้นะครับ ก็ พอดีมาแถวสมอทองนะครับ แล้วก็ มา กินข้าวมันไก่นะครับ ร้านประจำนะครับที่มาผ่านร้านนี้ทีไรนะครับ ก็ต้อง เอ่อ ช่วงเวลาอาหารเนี่ยก็จะ ก็จะแวะตลอดนะครับ เอ่อ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ว่าเป็นไง นะครับ อ ร้านนี้ ร้านนี้กินบ่อย ร้านนี้กินบ่อย นะครับ อืม เห็นไหมครับ โอ้โฮ โคตรเยอะ นะครับ เยอะมากเลยนะครับ คือบอกก่อนว่า ร้านเนี้ยเหมาะ เหมาะสำหรับคนที่แบบ กิน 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 เอ่อ กินเยอะนะครับ กินเยอะก็ แต่ แต่ว่าเขาจะมีราคาเนี่ยเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบห้า บาทนะครับ ยี่สิบห้า สามสิบ แล้วก็ สี่สิบ บาท นะครับ นี่ก็มี นอก นอกจากข้าวมันไก่เนี่ยก็จะมี มีข้าวขาหมูนะครับ แล้วก็ผัดไทยด้วยนะครับ รส ฝีมือดีครับ รสชาติดี อร่อยเลยนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ จะ อย่างจาน จานที่เราสั่งมาเนี่ยก็ สี่สิบ บาทนะครับ แต่ว่านะครับเราเลือกเป็นข้าวขาวนะครับ แล้วก็ ไก่ต้มนะครับ ไม่เอาหนังนะครับ เพราะว่าก็ค่อนข้างแบบ แบบเลือก เลือกกินแบบรักสุขภาพนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ควบคุมน้ำหนักอยู่นะครับ เมนูนี้ก็คือข้าวมันไก่เนี่ยก็ทานได้เลยนะครับ แต่แค่เราต้องเปลี่ยนนิดหนึ่ง ปรับเปลี่ยนหน่อยนะครับ แล้วก็ไม่เอาหนัง แล้วก็เปลี่ยนจากข้าวมันนะครับ เป็นข้าวขาวเนาะ ก็ทานได้เหมือนกัน คือ คือเราก็ควบคุมน้ำหนักให้มันมีความสุขอะครับ ก็กินได้ทุกอย่าง แต่ว่าต้องเลือกกินแค่นั้นเองนะครับ เรามาดูกัน อื้อฮือ อืม ครับ ไก่ชิ้นใหญ่มาก เห็นไหมครับ อือฮึ นี่ ๆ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  อืม สุดยอด ใช้ได้ครับ ก็ใครอยากมานะครับ ก็มาได้ตรงสามแยกสมอทองนะครับ อยู่ตรงหัวมุมพอดีเลยนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงใช้คนละครึ่งได้ด้วยนะครับ ถือว่าโอเคอร่อยครับ สำหรับคนที่แบบหิวๆมาเนี่ย อื้อหือ ตอบโจทย์เลยจริงๆนะครับ โอเคนะครับ งั้นเดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะครับ พอดีเมื่อกี้มีออเดอร์เข้าแล้วนะครับ ตอนแรกยังว่างอยู่นะครับ ก็เลย เลยมากินระหว่างรอนะครับ โอเคครับ บ๊ายบายนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะ